น่าvlogอ่ะ เริ่มเช้าวันสดใสที่วัดท่าอิฐกันนะครับ เป็นวัดที่พี่ Mob เคยบวชเณรสมัยเด็กๆเลย แล้ววันนี้นะครับ เป็นวันเกิดคุณพ่อพี่ Mob นะ คือท่านเสียไปตั้งแต่พี่อายุ 8 ขวบแล้ว ก็เลยซื้อของใช้นะครับ มาทำบุญถวายพระที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันก่อน อันนี้เราก็ออกจากวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ต้องกลับไปสอนละ คลาสเช้าเลย หลังจากสอนเสร็จปุ๊บวันนี้ยาวครับ เดี๋ยวเพื่อนมาบ้านมารับ แล้วก็ไปเตรียมของ ไปบ้านเพื่อนเพื่อปิ้งบาร์บีคิวนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย แต่วันนี้เริ่มวันที่ดีมากเลยนะครับ ก่อนอื่นกลับบ้านให้ถูกก่อนนะครับ ซอยค่อนข้าง เขียวคด ซอยท่าอิฐนะครับ ใครเคยมาก็คอมเมนต์บอกพี่ Mob เราก็วาร์ปกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มีคลาสเช้านะ ก่อนที่เราจะต้องไปเตรียมของเนี่ย น้องคนนี้ครับใช้คะแนน TOEIC 730 เพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น GM นะครับ คลาสเรียนค่อนข้างเข้มข้นครับ ยังไงเดี๋ยวโทรตามน้องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่ทัน งานงอกครับ น้องจำไม่ได้ว่าวันนี้มีเรียนกัน <laughs> เลย เปลี่ยนชุดฟรีเลย งั้นเราต้องเปลี่ยนกลับแล้วนะครับ มี แป๊บหนึ่งนะ มีคนบ่น <laughs> เมื่อกี้ได้ยินอะไรไหมครับ <laughs> นี่คือกิสโมครับ แมวอินดี้ที่ เดาอารมณ์ไม่ถูก เดาไม่เคยถูกเลยนะครับ ก็ อ่ะโมบอกลาเขาหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ เพื่อนเนี่ยมารับที่บ้านนะ ด้วยความเมตตากรุณาจากเฮียหมูนะครับ นี่หมูเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะครับ ฝากผลงานนะ
ฝากผลงานนะครับก็ตอนนี้สอนโยคะทั้ง private แล้วก็ออนไลน์ครับ แล้วก็รับ train เนอะ
ติดต่อได้ครับเฮียหมู
เอ้ย
เดี๋ยวเราต้องไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ทำกิจกรรมที่ผู้ชายเขาทำกันนะครับ คือ
ชัก
ยัง เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับ วันนี้ก็ใส่ มียักษ์เหมือนกัน เอาละครับ เพื่อนเร่งละ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางนะ รถคันนี้ ใหญ่จ้า โอ้ย ตอนนี้เรากำลังมาหาเพื่อนอีกคนขวาครับขวาขวา
ซ้ายขวา ขวามึงคือ
นี่เราอยู่กับ ป๋านะครับ บ้านอยู่ในซอยเดียวกันเลย
ดีครับ นี่อะไรอะไลฟ์เหรอ
ป๋า อันนี้ vlog ก็เปลี่ยนคนขับนะครับ เพื่อนใจดีให้ลองขับกันเนี่ย อันนี้ก็มีประกันอุบัติเหตุครบทุกคนนะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มีประกันรถด้วย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอเคหมูไม่เป็นไรนะ
แล้ว MG มึงอะ
เจอกันถึงแล้วครับ
ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
แล้วดู <laughs> นะ ดูคนมาเอาวัตถุดิบไอ้เหี้ยแต่ละคนก็ซื้อของมาเต็มคาราเบลเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คนลืมเตานะ
กลับมา Mob English อีกครั้งและออกจาก Mob English อีกครั้ง มาพร้อมแม่พอดีเลย
<laughs> bye bye ค่ะแม่
มาถึง เชิญครับคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองนะ ต้องขนของสดลงก่อนมาเป็นแก๊งแรกเลยเราก็ต้องมาตั้งโต๊ะเราก็ เตรียมครับ เพื่อนน่าจะมาถึงประมาณ 5 โมง ถึงเวลาเข้าครัวก่อนนะครับอย่างแรกเลยจะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับคือยืนหล่ออยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนหุงข้าวต้องใส่ข้าวด้วยเหรอหมู
ใส่ไม่ใส่ข้าวใส่แต่น้ำก็ได้ครับ
อ๋อโอเคสุกเหมือนกันเนาะ
สุกเหมือนกัน
ใส่น้ำแล้วข้าวสุกเลย
อืม
สุดยอดครับนี่มีสายโทรมาแบบ
ไม่ต้อง อืม ครับเลยบอกเคครับ
โอ้โหสุดยอด <laughs> มีมือปริศนา
เออ มีแค่หอมอย่างเดียวซื้อหมูมาแล้ว
อันนี้คือนวัตกรรมแบบสุดยอดเลยนะครับมือถือแบบไม่ต้องใช้มือจับนะครับมีคนเอามือจับให้
ได้ได้มึงจะซื้อ โอเค
ข้าวจะอร่อยหรือไม่มันอยู่ที่กล้ามเนื้อส่วนบนนะครับเห็นไหมครับสามารถ ถือหม้อได้แค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้2 นิ้ว อันนี้ก็มาออกมาต้อนรับ อันนี้ซอใหญ่ประจำกลุ่มนะครับ วันนี้จะมีสัมภาษณ์ มีของกินเล่นนะครับนำโดยเชฟหมู เราหมักทำไมวะ
เขาเป็นแซลมอนดอง
หรอ มันมีเหยื่อมาอีกลายนะครับอันนี้พล นะครับ
มันต้องต่อ
มีมันต้องต่อบลูทูธตอนนี้เขากำลังถกเถียงกันอยู่นะครับมาดูกันเรื่องอะไร
ไม่แพงไม่แพง
แนนเขาอยากได้หินสีเขียว
ส่งบ้านได้เปล่าวะเพื่อนไม่ได้เอารถมาเลยวะ
ไม่ได้หรอ
<laughs> จิตใจแม่งแบบแข็งจริงนี่ครับเดี๋ยวเราสองกันนะครับเจ้าบ้านบอกให้ล้างเท้าให้ก่อนไม่งั้นเหยียบแล้วมันจะคัน นะครับ แนะนำหน่อยครับอันนี้ห้องใครอ๋อห้องฟิตเนสนี่ว่ะโคตรร้อน
เยี่ยคนร้อนเลย
แดดมันเข้าตรงนี้ด้วยว่ะ
แต่มันข้าวยังไม่ได้ติดฟิล์ม
นี่เล่นท่าไหนครับหมู
ฮะทายาก
อ๋อโอเคได้ ครับตอนนี้เป็นเวลา 5:10 น.นะครับ
คุยกับใครกัน
อันนี้ จันกี้นะครับจันกี้อิงสติติวนะ
Institute
ให้เวลา1 นาทีฝากสถาบัน3 2 1เริ่ม
ถ้าเป็นเด็กม.5 ม.6 นะครับก็เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับภาษาอังกฤษสอบติดแน่นอน สดๆเลย
และนี่คือสีภรรยาของอาจารย์กี้นะครับแนน ขอเหตุผลที่ต้องเลี้ยงแมว1เหตุผล
ทำไมกูตื่นเต้นวะ
อยากเลี้ยงได้ไหม
จบไปเนาะ <laughs> โอเค มือสั่นเลย เข้าใจต่อสู้ๆนะ ชีวิตยังต้องหั่นหอมต่อไปนะ
ขอบคุณนะ
แล้วก็อันนี้ยายครับเมื่อกี้ตานะอันนี้ยายแหนม อันนี้เป็นที่ปรึกษาของพี่ Mob นะครับหาอะไรก็โทรไปตลอดแล้วก็ไม่รับสายนะครับก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็พึ่งได้เสมอมาครับ เอ้ยขอโทษว่าเขามีอาวุธนี่ว่าลืม ตองฝากบริษัทหน่อยครับตอง ไปคนนู้นดีกว่าคนไหนดีครับ เค้กฝากบริษัทหน่อยครับ ใครที่สนใจแบบเว็บไซต์สำเร็จรูปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยากทำเป็นคอร์สออนไลน์นะครับนี่ตายายก็พร้อม support เต็มที่ครับเนี่ยเข้าครัวรอแล้วนะครับตอนนี้ สักทีได้หรือเปล่าแจม โอเค อันนี้เราตามติดมาจนถึงห้องน้ำเลยนะครับไปแคมเบอร์7แจมกำลังทำอะไรอยู่ครับบอกเพื่อนๆหน่อย
ล้างตีนครับ
อ๋อ เกิดเหตุการณ์ ด่วนด่วนนะครับโต๊ะไม่พอครับตอนนี้เกณฑ์คนมากินทั้งหมู่บ้านเปิดโรงทานครับ <laughs> ก็ตั้งเตา เรียบร้อยฮะ นี้ เราไปเซ้งเตามือสองมานะครับร้านมันปิดเลยได้มา500 บาทไทย
แต่นี่เหมือนไม่ใหม่นะ
500
ไม่ใหม่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนหนึ่ง
โอเคนะ ยังไงก็โอเคอยู่แล้ว500เองถูกมาก
ระหว่างนี้มา คุยกับเพื่อนกันก่อนนะ นี่ครับอันนี้โหน่งครับ
ครับ
โหน่งฝากช่องหน่อยครับ
มีช่อง N9 ชลันอยู่นะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะ
ถือไว้
แล้วถือแล้วให้กูพูดอะไรเนี่ยกูพูดจบแล้ว
นี่ไงพวกเราก็มองกล้องดิ
เธอพูด
นี่ครับเปิดเตาไม่ได้ ติดอยู่อย่างเดียวนะครับตอนนี้เรากำลัง
เคยใช้ละ ต้องใส่น้ำ
ตอนนี้บรรยากาศตึงเครียดครับ เราจะเผาบ้านเพื่อนหมูหรือไม่ ติดตามตอนต่อไป การผัดหมูแบบมืออาชีพนะครับ ก่อนอื่นถ้าจะผัดหมูก็ต้องมีหมูให้ผัดนะครับแล้วคนที่ผัดต้องชื่อหมูใช่ไหมหมู ขอเคล็ดลับการทอดหมูที่ดีให้มันสุก
ต้องมีหุ่นที่ดีครับทอดดี
อ๋อจริงด้วยนะอันนี้แบบลืมคิดเลยนะกินกันแล้วเรียบร้อย อย่างไวครับ รสชาติเป็นไงครับแจม เอาแล้วครับ มาอีกหนึ่งฮะ เฮ้ยมีอะไรให้ช่วยยกเปล่าวะ อ๋อหมูไปช่วยหน่อยดิ เป็น moment แรกวันนี้ฮะอันนี้พลอยและเอิร์ธเนี่ยชุมชนนักกล้ามอีกแล้วถึงครบแล้วนะครับในที่สุดนี่เหมือนเพิ่งเจอกัน อันนี้น้องอัน เจอกันแล้วนะครับเมื่อกี้ อันนี้เพิ่งแต่งงานจะให้น้องอันเล่าหน่อยชีวิตหลังแต่งงานมีอะไรเปลี่ยนบ้าง
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะยังไม่ ใส่แหวนเหมือนเดิม
<laughs> ซื้อน้ำซุปกันมานะครับ แล้วก็พร้อม
น้ำซุปมีแล้ว
เหรอ ไอเอิร์ธซื้อมา ไอเอิร์ธคนไหนวะ คนที่ <laughs> ตอนนี้เขามานั่งชิลกันในบ้านนะครับ ไม่รู้จะฟังเสียงไหนดิ
เตะพ่อตาย3 วันเตะ 3 พฤษภาบอกกูด้วยนะ ตัดเนาะพฤษภาได้วันแล้วบอกกูด้วยนะเจ๊บอก
นี่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน ยังจะเก็บไว้ในชีวิต เนี่ยครับ อันนี้เป็นเทรนเนอร์ โอเค จะถึงนะครับ
อย่าคอหักนะ
ขมิบขมิบ
สุดยอด โอ้โห
การหลอกเลยการหลอกเลย เจ๊บอกเดี๋ยว เอาหมุนหมุนซ้าย
อ่า
เจ๊ทำตา หมุนขวา
คือแบบ ใช้ได้